สวัสดีครับ อันนี้ก็ วันนี้เราก็มาลุยช้อนปลากัดนะครับ มันเป็นปลากัดแหล่งน้ำตก นางรินนะครับ วันนี้เป็น EP แรกนะครับของช่อง Best za Beta นะครับ วันนี้เราก็มาสำรวจแหล่งนะครับ วันนี้ผมก็มา ผมเบสนะครับ เบสเจ้าของช่องนะครับ ที่ช่อง Best za Beta นะครับ นี่ EP แรกนะครับ วันนี้เราก็มากับ น้องสุภโชคนะครับ คนนำทางแล้วก็ผมเอง เบสซ่านะครับเบต้า วันนี้เราจะไปดูแหล่งนะครับ ของน้ำตกนางรินนะครับ ว่าจะมีตัวปลาไหม เรามาคอยลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีเพชรน้ำเอก ให้เราได้ชมกันไหมนะครับ ว่าเราจะเจอตัวสวยๆ ไปทำพันธุ์นะครับวันนี้เรากำลังเดินทางขึ้นไปนะครับ ด้านหน้าจะเป็นเทือกเขาภูพานคำนะครับ แนวเทือกเขา เดี๋ยวเราคอยชมกันตอนถึงแหล่งนะครับ ว่าจะมีตัวแบบไหน สีสันแบบไหนลักษณะแบบไหนนะครับ ก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ นี่จะเป็นแหล่งน้ำตกนางรินนะครับ ก็ น้ำ ไหลสวยมากครับ เพราะแหล่งเขา ฝนเพิ่งตกไปนะครับ นี่เราจะไปสำรวจข้างบนนะครับ ว่าจะมีไหมตามคำบอกเล่านะครับ แหล่งปลากัดป่าน้ำตกนางรินนะครับ ซูมให้เห็นความสวยงามชัดเจนนะครับ สวัสดีครับ นี่ก็ขึ้นสำรวจมาเรื่อยๆนะครับ ก็ เป็นทางน้ำตกนางรินนะครับ น้ำก็ไหล ช่วง2-3 วันที่แล้วน่าจะเป็นช่วงน้ำหลากนะครับ ก็น้ำจะขุ่นๆหน่อย นี่ครับ น้ำจะดูไหล เยอะๆหน่อยครับ ก็ คอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับว่าจะมีตัวไหม ผมเคยขึ้นมาแล้วครั้งนึง แต่ยังไม่เห็นครับ แต่ว่า มีคนมาคอมเมนต์ ในช่อง YouTube ผมนะครับว่า ต้องขึ้นไปต้นน้ำนะครับน้ำตกนะครับ มันจะมีตัวอยู่ อันนี้ก็คอยดูครับ อันนี้ก็หา สุ่มหาไปเรื่อยๆนะครับ แต่แหล่งก็สวยน่าเล่นมากนะครับ แหล่งน้ำตกมันจะเป็นลานหินกว้างๆนะครับ เดี๋ยว ติดตามช็อตต่อไปนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมา บนเหนือน้ำตกนะครับ เจอแบบ ที่ผมไม่เคยเจอนะครับ เป็นเต่านะครับ เป็นเต่า อันนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ไม่รู้เต่าพันธุ์อะไรนะครับ ก็ลองพิจารณาร่วมกันนะครับ เห็นสองตัวเลยนะครับ นี่ เต่า นี่นะครับ เต่าเหมือนเต่าหินเต่า ภูนะครับ นี่โอ้แปลว่าแหล่งนี้อุดมสมบูรณ์มากนะครับ นี่ครับ นี่ผมจะปล่อยมันไว้ที่เดิมนะครับนี่ก็มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นี่ครับเต่าภูนะครับ เป็นเต่าตัวเล็กนะครับ นี่ก็ ไม่รู้เต่าพันธุ์อะไรนะครับ แต่ว่า หางยาวๆหน่อยครับ ขี้ใส่ผมแล้ว นี่นะครับ กระดองก็สวยนะครับ นี่หางยาวๆไปอยู่ธรรมชาตินะครับ นี่ผมมาหาปลากัด แหล่งน้ำตกนางรินนะครับ ก็ยังไม่เจอตัวนะครับ แต่มาเจอเต่า เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ แปลว่าแหล่งนี้อุดมสมบูรณ์ก็มีเต่าด้วย ก็เดี๋ยวชมช็อตต่อไปนะครับ นี่เป็นแหล่งนะครับ แต่ยังไม่เห็นตัวปลานะครับ แต่น้ำใส ชัดเจ๋วเลยครับ จนเห็นพื้นด้านล่างนะครับ นี่เป็นสาหร่ายที่ อยู่ในอ่างบนเขานะครับ นี่ครับแหล่ง ยังไม่เจอตัวปลานะครับ น้ำใสมากครับ เห็นพื้นด้านล่างนะครับ
ฟอร์ดนี่ยังวะ
ไม่ฟอร์ดยังวะ เห็นฟอร์ดนะครับ ไม่รู้ว่าฟอร์ดอะไร นี่ เดี๋ยว มาถึงแหล่งบนเขา อันนี้มันอยู่ในเขต ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับเขาก็ มีบัวอะไรปลูกด้วยนะครับ แต่อยู่บนเขาเลยนะครับ ผมอยู่ข้างหน้าผาเลย ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมนะครับ ยังไม่ได้ลงเลยครับ หาที่เหมาะๆลงช้อนกันครับ ถ้ามีเดี๋ยวให้ชม ตัวนะครับ โอ้ โคตรเหนื่อยเลยครับเนี่ย ขึ้นมาข้างบน เห็นบรรยากาศนะครับ กระท่อม ไว้ปฏิบัติธรรมนะครับ พื้นก็ลื่นๆนะครับ โอ้เดี๋ยวช็อตต่อไปค่อยเห็นตัวปลาเดี๋ยวถ่ายให้ชมนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางเข้ามาถึงแหล่งนะครับ ว่าลุ้นกันมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีตัวไหมนะครับ แหล่งนี้ก็ มี คนรู้จักแนะนำมานะครับ ว่าจะมีเป็นแบบไหนนะครับ เรามาลุ้นกันว่า จะมีตัวสวยๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไหมครับ นี่ก็ใช้เวลาเดินขึ้นเขาไป เรื่อยๆนะครับ แหล่งปลากัดป่า โอ้ ต้องใช้เวลาหน่อยครับ <coughs> เดี๋ยวเรา ชมช็อตต่อไปนะครับ ว่าเราจะเจอตัวเพชรน้ำเอกไหมนะครับ ให้เห็นบรรยากาศ สภาพภายใน ภูเขานะครับ ก็ อุดมไปด้วย ป่าหน่อไม้ พืชพันธุ์ แล้วก็เห็ดนะครับ ช่วงนี้หน้าฝน เริ่มเหนื่อยแล้ว เดี๋ยว ตัดเป็นช็อตถึงแหล่งดีกว่าครับ นี่ครับเข้ามาเจอแหล่งแล้วนะครับ แต่ยังไม่เห็นตัวนะครับ เดี๋ยวผมกับน้องโชคจะค้นหาต่อไปนะครับ แต่ว่าแหล่งสวยมากครับ เป็นลำธาร ไอ้ เล็กๆนะครับไหลลงมาจากบนเขา ก็เป็นลำธารน้ำตกเล็กใสเล็กๆครับ แต่ว่าจะลื่นมากนะอันตรายมากครับเพราะหินเขามีตะไคร่ มีมอสขึ้นเต็มเลยครับ ก็เดี๋ยวชม ไปเรื่อยๆนะครับ ว่า แหล่งนี้จะเจอตัวไหม เดี๋ยวก็จะเดินลำบากหน่อยครับ สายน้ำ ไหลนะครับ ฟืนนะครับ น้ำใสมากครับ จนเห็นพื้นด้านล่างนะครับ หาปลากัดภูจะได้เพชรน้ำเอกตัวสวยๆไม่ต้อง ก็ค้นหายากลำบากหน่อยนะครับ เป็นปลากัดป่าเขาจริงๆครับ และอากาศในนี้ จะอบอ้าวด้วยนะครับแต่ว่าน้ำก็ยังเย็นอยู่ แล้วก็เจอตัวสวยๆเดี๋ยวจะถ่ายชมกันดีกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังค้นหากันอยู่ ค่อยว่ากันใหม่นะครับนี่ก็มาถึงแหล่งเรียบร้อยนะครับ น้องโชคก็เจอบอร์ดนะครับ อันนี้เป็นแหล่งนะครับ
นี่วะ อยู่บ่
ลองดูครับ แต่ว่ามัน คืออันนี้
โอ้จริงอ่ะ
ไหนบ้างครับ ดักน้ำเลย นี่บ่
นี่บ่
ชอบแล้ว โอ้ บักงามเลยครับบักงามเลยมืดกันหางไหม สวยสวยสวยครับสวย เอาใส่ถุงมึงดู โอ้ แหล่งนี้สวยมากครับ ใส่ถุงใส่น้ำดู น้ำใสๆดู
ไปไหน เดี๋ยวไปไหน
นี่ครับเดี๋ยวใส่ถุงในถุงให้ดูเห็นรายละเอียดชัดเจนนะครับ ปลากัดป่าน้ำตกนางรินนะครับ สุดยอดครับสุดยอด สีฟ้าเลยนะครับ กระโดงก็ใหญ่สวยนะครับ เดี๋ยวชมช็อตต่อไปนะครับ แหล่งครับแหล่งน้ำมากำลังมาเยอะครับน้ำสวย นี่นะครับบรรยากาศ ในกลางป่าลึกนะครับ น้ำไหลน้ำหลากมากครับ เจอไม่เจอตัวแล้วครับเจอแค่ตัวเดียวน้ำมันเยอะครับ ก็ให้เห็นชมบรรยากาศแหล่งปลากัดป่าภูเขานะครับ น้ำตกนางรินนะครับ นี่ครับแหล่งด้านในในป่าลึกนะครับพวกที่ทีมเบส ต้านะครับ เนี่ยได้เข้ามาสำรวจนะครับก็ บรรยากาศก็ อึมครึมนะครับฝนก็ ครึมฟ้าครึมฝนก็จะตกก็เดี๋ยวติดตามช็อตต่อไปนะครับผมก็จะเดินขึ้นไปบนเขาเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวสำรวจไปเรื่อยๆนะครับว่าจะมีตัวอีกไหม ก็ฝากติดตามช็อตต่อไปนะครับนี่เจอบอร์ดนะครับอยู่ในอ่าง อยู่ในแอ่งเล็กๆนะครับ นี่อยู่ ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหม อยู่ เดี๋ยวน้องโชคจะตักให้ดูนะครับ เขาแล้วโอ้ยงามเลย สุดยอดครับ
โอ้โหสวยสวยแห้ง
สวยสวยสวย ครับประมาณนี้นะครับแหล่งนี้
สุดยอดครับโอ้โหสวยจัง
นะครับก็ขึ้นมาบนแหล่งนะครับ น้ำไหลใสเย็นนะครับเสียงน้ำช่วงนี้น้ำหลากนะครับ ก็ ในนี้ก็มาถึงแหล่ง บนสุดนะครับก็ ดูแล้วตัวปลาอาจจะน้อยลงนะครับเพราะว่า มันก็ปลาน่าจะทวนน้ำขึ้นไปไม่ไหวครับก็ พวกเราก็จะลงกลับลงไปด้านล่างนะครับ กระแสน้ำ ลำธารลงไป ลงจากเขานะครับเนี่ย เสียงน้ำดังพืบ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 นะครับ มีความสวยงามในตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปปิดคลิปด้านล่างนะครับก็เดี๋ยวเราตัดไปช็อตต่อไปครับเดี๋ยวเราจะหาตัว ช้อนสุ่มลงไปด้านล่างเลยนะครับเผื่อได้ตัวอีก ก็ติดตามช็อตต่อไปนะครับ ครับนี่นะครับบอร์ดนะครับ
โอ้มี
นี่ครับเห็นหัวปลาไหมครับ อยู่ด้านในสุดนะครับ เดี๋ยวโชว์เอา ไทยเขาเนี่ย เขาจะ มือกรอบ มือกรอบ โอ้โหโด่งสวยเลยครับ ดูครับดูครับ ตัว ปลาภู น้ำตกนางลินนะครับ ตัวใหญ่ตัวสมส่วนนะครับ เดี๋ยวเก็บใส่ถุงก่อนครับปิดเลยครับ นี่ก็สิ้นสุดภารกิจแล้วครับวันนี้มาสำรวจ แหล่งน้ำตกนางลินนะครับ EP.1นะครับ ผม ช่องเบส ซ่าเบต้านะครับอันนี้ก็น้องโชคครับอันนี้มาร่วมทริปด้วยกันนะครับ ก็อยากให้ผมไปค้นหาแหล่งใหม่ๆแหล่งไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ วันนี้ก็เป็น EP แรกนะครับที่มาสำรวจ สำหรับช่องเบสซ่าเบต้านะครับก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นช่องใหม่ครับที่เปิดใหม่นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ